ท่านสาธุชนบุทรบริษัททั้งหลายสําหรับวันนี้ก็คงพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกเป็นอนุว่าวันก่อนทั้งสีกษัตริย์ก็ถึงเขาวงกฎแล้วแล้วก็บ่าอินให้เราสั่งวิศณุกรรมเทพบุตรมาทําทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วน แม้แต่พร,ราหารอาหารที่ปรากฏเป็นผลไม้ก็จัดไว่ให้เสร็จเพราะทราบว่าถ้าสีกริสัสเสด็จมาก็มีความเหน็ดเหนื่อยจะไปหาลูกไม้เวลานั้นมันก็ลำบากแต่ความจริงผลไม้ใกล้ๆอสมมีเยอะ <c oughs> แต่ทั้งนี้ก็ต้องชมเชยว่าเป็นความดีของเทวดาแต่อย่าลืมว่าเทวดาท่านฉลาดถ้ามีรมใจเป็นทิพย์ ถ้าคนเลวนี่ไปบนบานสังกล่าวท่านก็ไม่เอาด้วยแต่คนดีท่านก็ช่วยอย่างไม่คิดค่าจ้างรางวัลเป็นว่าขอกล่าวต่อไปว่าพระเวสสันดรในตอนนั้นยิงเล่ทรงตรัสกกักพระน,นางมัสีว่านับตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไปเธอก็อยากเข้ามาหาเราในเวลาอันไม่ควรเพราะว่าสตรีย่อมเป็นราคีแกพระมจรรย์ ต่อมาเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญจึงพาพระราชโอรสและพระราชเชษดาธิดามาหาเราได้นี่ท่านตั้งใจบวชจริงๆเมื่อว่านามัศีก็ทรงรับพระราชดำรัสแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติกิจ,จวัตรโดยดีเป็นต้นว่าตอนเช้าขึ้นไปเมื่อ,อเช้าขึ้นมาก็เข้าป่าหาผลไม้มาถวาย จัดน้ำช่ายน้ำฉันให้บริบูรณ์ดูแลพระราชโอรสและพระรธิดาให้มีความสุขทั้งสี่ชีวิตก็ต้องลงเชียบอยูน่ณะที่อาสมนั้นจนวันเวลาล่วงไปได้เจ็ดเดือนโออยู่ที่นี่มาเจ็ดเดือนตอนนี้เขาเริ่มจบบรรณบประเวทจบเรื่องการเดินป่า ตอนนี้ก็มากล่าวถึงเทวทัตเอ้ไม่ใช่ม่ใช่ชูชกชูชก <c oughs> ชูชกก็คือเทวทัตเทวทัตก็คือชูชกเป็นการเี้ยห้าในขณะที่กษัตริย์ทั้งสี่ประทับอยู่ในแขวงวงกฎเรียบร้อยแล้วในเขาวงกฎนะเรียบร้อยนั้นเรียบร้อยแล้วนั้นก็ยังมีพราม์คนหนึ่งชื่อว่าชูชกชูชกนี่อยู่ในแฟงกาลิงครัตตำบลทุนนะวิศ เลี้ยงเชียบวยการขอทาน <c oughs> เป็นนบาตเจ้าพระเวชนดรนนี่กับชั่วชกนี้ชั่วชกจองเวรจองกรรมนานตอนนี้คนที่แกลง้กลงเขาเนะนี่ยมาเป็นขอทานแต่พระเวชนดรทําความดีมาทุกชาติเป็นกษัตริย์เอาละมาว่ากันต่อไปแกเลี้ยงชีพในการขอทานรวบรวมทรัพย์ไว้ได้ประมาณร้อยกระสร์บ ไ <c oughs> อ้ร้อยกระสาบคือร้อยกระหาปณะไนดะ้กันร้อยตำลึงร้อยตำลึงสมัยนั้นก็ต้องคิดนะแต่คิดเป็นเงินเวลานี้ก็เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วจึงได้นําไปฝากไว้กับพรามซึ่งเป็นเพื่อนกันผู้หนึ่งแล้วก็เที่ยวพิขายจานคือไปเที่ยวข,ขอกันตามวิสัยเมื่อได้ชูชกหายไปนาน แต่พราหมู้เป็นเพื่อนคนนั้นจึงเล่นนาเอาทรัพย์มาใช้จ่ายเสียจน,นหมดคือเล่นการพนันหมดคิดว่าตาชูชกไปนานคุณจะตายโหงไปซะแล้วเมื่อตายไปแล้วก็ช่างมันดีแล้วทรัพย์สินนี่มันมีไว้แล้วก็ใช้แล้วก็จ่ายไปเล่นการพนันไปมันก็หมดพอตายโชชกแกกลับมาแกก็มันทวงทรัพย์แต่นี่ว่าทะแกหนักหนาเหลือเกิน แหมแค่พูดเฉียบแหลมและเฉียบขาดเวลาใจะใช้อำน,นาจขึ้นมานี่ก็น่ากลัวแต่ว่าหนังสืเอเล่มนี้แกก็ตัดขาดทิ้งไปเฉลยใช้ไม่ได้เป็นนั้นว่าเมื่อชูชกกลับมาทวงเงินไม่ได้เงินตามความประสงค์ก็จัดการขู่เข็นต่างๆในว่าทะที่คมคายเพราะนั้นว่าพรามนัดหมดพรามคนนั้นเพื่อนนั้นก็หมดปัญญา แกมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามิถันดายิงแด้วลูกสาวคนนี้ก็เป็นสาวสวยเสน่วยอายุยังอยู่ในวัยรุ่นกำลังน่ารักจึงได้ตัดสินใจต่อลองตาชูชกว่านี่เอเพื่อนรักไอ้เงินทองของหาง่ายมันมีอยู่ภายนอกกายการที่เรานำเอาไปใช้ซสียก่อนนี้ก็มีความจำเป็น คิดว่าจะพยายามรวบรวมทรัพย์สินที่หาได้เอาไว้ให้แก่เพื่อนแต่ก็มันเป็นการบังเอิญจริงๆนะเป็นการบังเอิญจริงๆที่หาไม่ทันเพื่อนก็นมาียก,ก่อนถ้าเพื่อนมีความร้อนต้องการเงินแล้วก็เงินมันไม่มีแต่ได้ว่าฉันเนี่ยมีลูกสาวสวย,ยคนเดียวมีคนก็มาขอไรายเห็นว่าไม่สมควร เห็นว่าเธอสมควรที่จะเป็นพัญญาที่ดีของเพื่อนถ้านั้นเรียขอยกลูกสาวให้แทนเงินจะเอาไหมตอนนี้ที่แต่แก่มองหน้านามิตตดาก็เลยน้ำลายไหลทั้งสาวทั้งสวยรูปทรงก็งกดงามได่ยอมรับไม่รับแล้วก็นำนาวิตตดาไปอยู่บ้านของตน สำหรับนาไมเตนดานั้นก็เป็นเด็กที่รับการฝึกฝนอบรมมาเป็นอย่างดีอา่าแต่ว่าเมื่อพ่อแม่มีทุกข์จำจะต้องเปลืองทุกข์ความจริงเป็นผู้หญิงมันแย่ตรงนี้เหมือนกันนะ <c oughs> <c oughs> การเอามิตทดานี่นจะว่ากว่าเป็นจริงๆเธอเป็นคนไม่ใช่ตุ๊ก,กตาการที่ให้แต่งงานกระตายโชวชกตาโชวชกเพราะว่ามีคดก้าวคดงอนน่นงอนีนีหลังก็โกงแข้งกะ แค่เขาขาแขนก็กลางหลังก็แก่แล้วก็มันก็ยุ่งมันไม่มีอะไรสวยงามเลยเ <c oughs> นี่เด็กหนุ่มเด็กสาวที่เขาจะแต่งงานกันเขาต้องการความสวยสดุดงามลักษณะผึ่งผายเป็นเหตุเป็นเบื้องต้น,ตนเรื่องความดีของคนมันเป็นเรื่องที่สองแต่ว่านางม,มิเต็นดาต้องมามีผัวแก่ชิ้นนี้เพราะอะไรเอาว่า,ากันสักก่อนดีกว่า ว่าทำไมอมิตนดารูปงามน่าจะมีสามีที่ดีกว่านี้และก็ชูชกตัวปีทําไมได้มีเมียสาวแล้วก็สวยย้อนกลับถอยหลังชาติก่อนๆท่านกล่าวว่าอมิตนดาคนนี้สมัยไม่ชาชิก่อนๆเวลาที่จะบูชาพระรัตนตรยัยเธอก็จะพยายามจัดหาดอกไม้ที่เธอไม่ต้องการ นั่นหมายกว่าวดอกไม้ไหนสวยดอกไม้ไหนดีเธอชอบเธอก็เก็บเอาไว้ดอกไม้ดอกใดที่มีอาการร่วงโรยเธอก็ไปบูชาพระรัตนตรัยแล้วต่อมาในภายหลังมีชาวบ้านคัตทำนิว่าทำอย่างนี้มันเป็นของไม่ดีถ้าเป็นทานก็ถือว่าทาเสถานการบูชาก็ถือว่าทาสบูชา มันเป็นของไม่ดีของเลวกว่าที่เราจะกินจะใช้ฉะนั้นนาวิตันดาภายหลังจมะมาตัดสินใจใหม่ถวายดอกไม้แก่พระตนตรยแด้วดอกไม้ตูมด้วบานย้มแยมพอสวยสำหรับตาชูชกนั้นเวลาที่แกจะบ,บูชาพระตนตรัยในชาติก่อนทางกาเขากล่าวว่าแกบ,บูชาคัดสรรดอกไม้ที่มีความสวยสดงดงาม มาบ Dante, ูชาพระรั да, ตนตรัยโดยอานิสงส์อย่างนี้จึงเป็นปัจจัยให้แก่มีเมียสาวทั้งทที่แก่ไม่สวยแพ็นามิตรดาต้องมีมามีผัวแกแล้วหาความสวยสดงดงามไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นการบูชาพระรัตนตรัยที่ดอกได้ดอกไม้ที่ตนไม่ต้องการแต่วต่าภายหลังมิตรดาเมื่อชูชกไปแล้วมิตรดาได้ผัวใหม่เป็นผัวหนุ่ม ด้วยการถวายดอกไม้แก่พระพระรัตนตรัยในตอนหลังจัดสำหรับไม้ที่สวยสดงดงามที่ตนชอบใจนี่เป็นอัน,นิี้สงส่วนหนึ่งที่จะข้ามไปเสียไม่ได้เพราะหนังสือนี้ไม่มีไม่มีก็แล้วไปก็ไม่เนจะแปลอะไรสิ่งใดที่จําได้ก็แทรกตงามามันเต็มเต็มบั่งไม่เต็มบั่งก็ช่างเถอะเอาแค่ที่พอรู้นะ ถ้าเปนขาตกบกพร่องไปบ้างก็ขอบรรดาสาวกโองค์สมเด็จพระบระมครูโปรดให้อภัยเพราะว่าไม่มีเจตนาใดๆที่ตัดรัดให้ขายความเล่ากันต่อไปว่านาไม่ตันดานนั้นก็เป็นเด็กที่มีการรับการอบรมฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดีเ,เวลาที่เเธอปฏิบัติสามีจึงปฏิบัติได้ถูกต้องไปที่น่าพอใจ บรรดาผู้พรามนมนมๆทั้งหลายในหมู่บ้านนั้นเห็นเขา้กาก็รู้สิทธิยาพาการดูดาพัญญาคองตนคองตนว่าเห็นไหมว่านามิตรดาเนะ่ะเขามีผัวกแก่แต่เขาก็ปฏิบัติผัวกแก่แกอย่างดีที่สุดด้วยความอาใจใส่เป็นอย่างดีทำไมเจ้าจึงได้ประมาทในเรา ไม่เอาใจใส่ให้ความสุขกับเราเหมือนกับมิเตนดาเ็าทากับชูชกตอนนี้เรื่องมันก็เดือดร้อนเป็นนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็เดือดร้อนเพราะนางม,มิเตนดาไปทําแบบนั้นเข้าตัวทําไม่เหมือนเป็นนว่าวันหนึ่งขนาดที่นางม,มิเตนดาไปมิเตนดาไปตักน้ําพัญญาของพวกพรานทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันโกรธแทนเม่โกรธมานาน อยู่มาในการก่อนสามีไม่เคยว่าไม่เคยดา่าไม่เคยกระทบกระเทียบแต่ว่าพอมิตรดามาทําดีเข้าวพวกเดิววเธอววกาลายเป็นคนไม่ดีความไม่ดีของเธอววกลายเป็นความเด็ดร้อนเธอก็คิดว่าไอความเด็ดร้อนเนี่ยมันมาจากนางมิตรดาเป็นสําคัญ <c oughs> ที่ได้พาร่วมใจกันเดินมาจะกํกจาจัดนางมิตรดาให้ไปเสียจากหมู่บ้านนี้ ยังได้พากัไปีิท่านนะ้ำประชุมกันดาแด้วประการใหญ่ว่านางตัวดีนางตัวดีอีคนสวยดูเจ้าก็ยังเป็นสาวรุ่นดารุณีจะไหนยังได้มีสามีแก่ถึงป่านนี้มีดาระมันดาญาติมิตรของเจ้าพากันงุกงิบยกเจ้าให้เก็พรามเท่าตาชีใช่ไหม น่าสงสารอานิจาเอย๋ยการเป็นการขาดเมตตาปราณีที่จริงๆนะที่เป็นของน่าประยศอดสูใจเหลือเกินการอยู่ร่วมกับผัวแก่ก็เป็นเหมือนการข่มขืนหน้าคลื่นไส้ถ้าอย่างฉันแล้วก็จะตายซะดีกว่าหรือว่าถูกงูก,กัดซะก็ยังดีหรือว่าถูกหอกแทงก็ยังดี มิได้มีความเจ็บปวดเหมือนกับนอนโนดอยู่กับอีตาแก่แรงถึงนี่มันน่าหนาะอนอาจใจไรชนีจะหยอกจะล้อจะเล่นจะหัวอะไรกันก็แต่ละทีมันก็มีมันจะมีรสชาติอะไรนี่มันดาแม่คุณแม่คุณแม่คุณหัวส่วนผัวหนุ่มเมียสาวนะ่ะเขาหยอกล้อกันแต่ละทีในที่รับ ความโศกเศร้าที่รุวมที่เรารุ่มก้มใจมันก็จะทันหันหายไปทันทีเห็นไหมหมายก็ความโศกเศร้าที่เรารุ่มรุมอยู่ในใจเนะี่ยเวลาที่ก็หยอกล้อกันในรักมันก็จะง,งับเสื่อมคลายหายไปมันปิดทิ้งเจ้าหรือก็ยังเป็นสาวสวยรูปร่างงดงามโสภา จะหาหัวหนุ่มที่ละหล่อรุ่นาราวเขาเดียวกันก็จะได้ถมเถไป <c oughs> แล้วก็ทำไมยังมาทนอยู่ได้ไปเสียเถะเจ้าอีตาความแก่เท่ามันจะทำให้เจ้าเริงรถโรกีได้ยังไงกันนี่เขาก็บอกว่าอนิจจาเอ๋ยน่าหนาจริงๆหนุ่มแค่กันนั่นแหละเจ้าจะทำให้หล่นรื่นรมได้ นี่เป็นนั้นว่าเขาหาทางมันดาแล้วก็แนะนำนามิตธดา <c oughs> ให้จากไปเสียจากที่นี้ความจริงก็น่าคิดเหมือนกันเขาพูดของเขามันก็ถูกคนรูปรารุ่นราวคราวเดียวกันไลายๆกันเป็นสามีพัญญากันก็น่ารื่นรมแต่ถ้าว่าอีตาแก่รูปร่างไม่เป็นเรื่องคราบิดาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าร่างกายเกิดน้าไม่น่าดูเสียเลยมาเป็นผัวหญิงสาวสวยนี่ก็ต้องคิดจิตของคนมันก็เป็นจิตของคนเพรนะนั้นว่านางวิตันดาก็ไม่สามารถจะทนฟังคําบริาพาทได้นะที่เขาว่ากเมื่อกี้นี้อ่ะความจริงเขาว่าเจ็บกว่านั้นแต่ก็ว่ากันเพอหอมปากหอมคอนางยิ้มได้สวยได้ม้อนน้ําก็เดินร้องไห้กลับบ้าน ตาชูชกเห็นเข้าเห็นเช่นนั้นก็หลนลานรีบออกมารับแล้วก็ถามอย่างนั่นล่างแล้วลักว่าอะไรจะไม่คุณแม่คุณแม่ทุนหัวแม่ไม่เป็นดาน้องร้องไห้ทำไมกันจ้ะบอกพี่โอ้โหควาจริงควรจะบอกบอกปู่นี่บอกว่าบอกพี่สำหรับนาไม่เป็นดาจะนด้นเล่าให้ฟังว่าท่านพราหมณ์ ต่อไปนี้ไปนะฉันยังไม่ไปตักน้ำที่ท่านน้ำให้ท่านอีกแล้วเพราะว่าอีชาวบ้านมารุมด่าฉันด้วยเหตุข้อเดียวแหละที่ท่านเป็นคนแก่ดาชูชกตกใจคิดว่าเขาด่าได้อง่างอื่นนรทรัพย์สินให้แก่ได้ด่าเพราะความเป็นคนแก่นี่ไม่แก้ไม่ไหว เขาวก็จะทำยังไงให้กกลับหนุ่มมาตามเดิมมันก็หนุ่มไม่ไหวเร <c oughs> นว่าตาชูชกจะใด้กลับกาไม่ตันดาว,ว่าถ้าอย่างนั้นน้องก็ไม่ต้องไปตักน้ำอีกละฉันจะไปตักเองอย่าเสียอยวคียใจไปเลยไม่คุณนี่มันละปตังคีเวทนังบาเท แล้วก็ภริยาหัดถืต้องบอกห่วงลูกผูกคอห่วงรั์ผูกข้อเทา้าห่วงพัญญาผูกข้อมือต้องมีงานเพิ่มขึ้น <c oughs> สำหรับนาวิตันดาจึงกล่าวว่าข้าจะให้ผัวไปตักน้ำยังไงล่ะพระคุณนี่ฉันเป็นพัญญานะจะใช้ผัวไปตักน้ำนี่มันไม่สมควรถ้าท่านไปตักน้ำเองฉันก็อยู่เรือน ท่านต่อไปไม่ได้ถ้าใจต้องไปหาคนใช้ไม้่ะดหมายกว่าวัาหน้าที่ของพัญญานี่จะต้องตักน้ําแต่ว่าท่านจะไปตักน้ําเองฉันก็อยู่ไม่ได้เพราะมันผิดหน้าที่หมายกว่าจรยายอย่างนี้ไม่สมควรที่พัญญาให้สามีทํา ถ้าท่านต้องการจะอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องไปหาคนาใหม่ฉันใช้ไปหาคนใช้มานี่ฉะนั้นฉันก็จะไม่อยู่กับท่านเด็ขาดโอ้โหยุ่งแล้วยุ่งแล้ว <c oughs> เป็นอันว่ายุ่งชายแก่โคแก่กินยญ้าอ่อนเป็นว่าท่านชูชกก็กล่าวว่าโอ้ไม่คุณไม่คุณไม่คุณฉันจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรไปหาคนใช้มาให้ได้เอาเถอะฉันจะปรนิบัติ เธอเองอย่ากลัวเลยอย่าเดือดร้อนไปเลยเป็นนั้นว่าไม่มีเงินจ้างคนใช้ <c oughs> ไม่มีเงินจ้างคนรับใช้ <c oughs> ก็จะเป็นผู้รับใช้เสียเองในตอนนั้นแห่งกล่าวว่าเทวดามาอีกแล้วเทวดาจึงได้ดนใจนาะไมทันดาแล้วก็แนะแนะนำชาชูชกไปว่า ด้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะบอกให้จงไปหาพระเวสชนดรสิเวลานี้ท่านอยู่ที่เขาวงกฎนนน่ะท่านมีลูกหญิงแล้วก็มีลูกชายคือมีลูกหญิงหนึ่งคนมีลูกชายหนึ่งคนไปขอท่านมมสิเราจะได้เด็กทั้งสองนั้นมาเป็นคนรับใช้คือโดยไม่ต้องเสียค่าจ้างอะไรสักอย่าง เงินแต่บาทหนึ่งก็ไม่ต้องใช้เพราะท่านเป็นคนใจดี <c oughs> <c oughs> ตอนนี้จาชุชกฟังกระร้องตกใจว่าโอ้ไม่ไม่แตดา่าฉันเลี้ยวแก่ร่างกายก็ไม่สมประกอบใจยิ่วหอบร่างร้ายร่างกายนี่นะร่างร้ายไปเขาวงกดได้ยังไงอย่าพูดเลวไหลไปเลยไม่คุณเอาเถอะฉันจะปฏิบัติเองไม่ต้องไปหาคนใช้ สำนับนามิตนดาจีนี่กล่าวด้วยวาจาเป็นคำขัดว่าคนขี้ขลาดยังไม่ได้ถึงไปสนามรบก็ยังไม่ทันจะรบก็ยอมแพ้อะไรยังไม่ทันจะไปก็ยอมจำนนจงรู้ไว้เถอะว่าข้าจะไม่ยอมอยู่กับท่านต่อไปอีกแล้วถ้าหาว่าท่านไม่ไปนำเด็กทางสองมาเป็นคนรับใช้ ฉันจะไปตามชอบใจของฉันแหละคราวนี้เมื่อท่านไม่ไปตามสั่งฉันก็จะไปตามฉันสั่งตัวของฉันเองเมื่อถึงคราวที่งานนักตฤลกข้าจะแต่งตัวโดยคลอเคลียก็ใช้อื่นให้มันชื่นใจไปเลยนะเขาบอกชื่นมื่นไปเลยแล้วท่านเอจยต้องทนทุกข์ไปเองร่างกายที่งออยู่แล้วก็จะงอโกองมากขึ้น ผมที่งอกอยู่แล้วก็จะงอกมากขึ้นเอาละจะได้เห็นดีกันแล้วว่าท่านจะไปหรือว่าฉันจะไปเป็นนั้นว่าท่านจะไปหาคนใช้หรือว่าท่านจะให้ฉันไปหาผัวใหม่เอาว่ากอนตรงๆนะชูวพวกโนชูโชคได้ฟังคำแบบนั้นก็ตกใจตามวิสัยของคุณแก่ที่หลงเมียสาวตอนนี้ก็เหงือการแตกตัวสั่งงานงก จึงได้ร้องขึ้นว่าโอ,โอ๋หนอแม่คุณแม่คุณแม่ทุนหัวอย่าทำอย่างนั้นเลยถ้าเธอไปชื่นมื่นกับชายอื่นแล้วก็ฉันก็คงจะต้องดับจิตชีวิตวจากร่างไปเลยถ้าการน,นั้นก็เร็วๆก็เถอะแม่ไม่จันดาเอ๋ยจงจัดสำเบียงเดินทางเขาสิอย่าชาักช้าเห็นท่าจะไม่ดีก,การ ขนมแดกงาขนมอ้อยขนมพึ่งทั้งเข้าตัวก้อนเข้าตัวผงแล้วข้าวผอกเจ้าจนจัดไว้ดีๆนะบรรจุไทยให้เต็มฉันจะไปนำมาพี่น้องสองกุม,มารมาเป็นท่ารับใช้เธอให้มันเร็วที่สุดที่จะเร็วได้โอ้โห โดนไม้เด็กขาดก็เป้าไปขอะขอะไรก็ขอให้ขอใหญ่คือขอลูกกษัตริย์ขณะที่นาไมิตดนดาสะวนอยู่การจัดสเสบียงการเดินทางตาชูชกกระจัดแจงแลดูบ้านเรือนซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดสุดโสมตลอดทั้งหมดทั้งหน้าประตูทั้งหน้าต่างหน้าบ้านทั้งหลังบ้าน เก็บฟืนมาจากป่าตักน้ํามาใช้ตุ่มจนเต็มไปหมดแล้วก็แต่งเพศเป็นดาบทแล้วก็สั่งอมิตันดาว่านี่นะแม่อมิตันดานับตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปไม่เวลาค่ําแม่จะออกจากบ้านนะแล้วสาตัวว่าเห็นดีไว้คอยท่าพี่ที่พี่จะกลับมาว่าแล้วก็สวมรองเท้า สะพายบรรจุกระสอบนะสะพายกระสอบบรรจุสเบยงกลังเพื่อทำการประทักษิณพัญญาแมแสดงความเคารพนะเบิงขวามีหน่วยตาอันนองไปด้น้ําอสุชนน้ําตาไหลน้ําตาไหลนะห่วงเมียก้มหน้าเดินร้องไห้เอาเจริญไปบายหน้าตรงไปยังนครสีพี ขันว่าถึงมเหลคอนเห็นคนชนกันอยู่ที่ไหนก็เข้าไปถามที่นั่นถามว่าพระเวสสันดรน,นั้นเวลานี้อยู่ที่ไหนบรรดาประชาชนเห็นเข้ากรองว่าหน่อยแน่อิตาแก่ร้ายอิตาแก่ร่างร้ายยังจะมีหน้ามาถามถึงพระเวสสันดรอ,อันไหนไหมนะที่ตอนนี้จะเกิดถูกประชาทัน ว่าต่แก่ร่างไรหรือว่าจะมีหน้ามาถามถึงพระเวสสันดรอ,อยู่ที่ไหนเวลานี้พระเวสสันดรน,นั่นถูกในประเทศขับไล่ไปอยู่ลําบากในเขาวงกอก็เพราะว่าพวกแกนี่แหละคิดคดประยศเที่ยวขอที่จนไม่ดูหน้าคนพวกแกนี่แหละที่ทําให้ให้เจ้านายของเราต้องเมียนเป็นไปและก็ยังทําให้พวกเรายากจน ยังจะมายืนอยู่เห็นอี่คือนี่ว่าแล้วก็คว้าก้อนหินบ้างคว้าไม้ท่อนบ้างไล่ตามไล่คว้างตาจูชกเันคิวกราวสำหรับตาจูชกก็พาร่างไรยของแกหน,นีก็เจอกะเจิงไปแต่ว่าเทวดาก็โดนใจเรื่องทั้งหมดนี่นะบรรดาญาโยามพุทธบริษัพทพรแล้วพระเจ้าทรงรับรองว่าเป็นเรื่องจริงพระเทวดาเข้าโดนใจ ให้แกพัดราาเข้าไปในทางที่ยังเขาวงกตพอดีวิ่งหนีเข้าไปหลงเข้าไปชนทางไปเขาวงกตพอคนพ้นเขตรายที่ถูกไล่ถูกตีมาแกก็เจอเข้ากับเจ้าสุนัขไล่เน้ือของเจตบุตรหลายตัวมันพากันเขารุมเห่าเสียงลั่นมาเสียงออกลั่นป่า ก็สแสดงว่าเป็นสุนัขของพรานเจตบุตรผู้ระวงังใครมีหน้าที่รักษาทางที่จะเข้าไปยังเขตภูขเขาวงกฏดาชูชกตรงเพ่งขึ้นไปบนต้นไม้ขึ้นไปนั่งตัวสันขวัญหายอยู่บนคาคบของต้นไม้อันดาผู้สุนัขท่างหลายก็ห้อมร้อมอยู่รอบโคนต้นไม้นั้น เป็นว่าตอนนี้ตาชูชกเห็นภัยใหญ่อยู่รอบตัวแบบนี้ไม่มีทางจะหนีไปได้จึงแต่แต่ลำพันธ์ในใจว่าโอ๋หนอข้าแต่พระเวสันดรขอจงเป็นที่พึ่งขอเราที่เถิดมีใครบ้างที่ไหนบ้างที่รู้หนทางจะไปหาพระเวสันดรขอได้โปรดช่วยบอกทางให้เราด้วยอาวุธนเถิดจุคา เป็นนั้นว่าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนามองดูเวลาแล้วเขาจะเปิดฉากให้เจตบุตรออกมาจากฉากก็ปรากฏว่าไม่มีโอกาสเพราะเวลาเหลือ,อเวลาครึ่งนาทีเท่านั้นฉะนั้นเรื่องราวของพระเวสสันดรตอนนี้ก็ขอยุติไว้ก่อนวันหน้าหากปรารถนาโปรดฟังต่อไป ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟังจงม,มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์คุณผลและจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่บระการมีอายุวันนาสุขะพละและปฏิภานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอ,ขอยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกระการสวัสดี